Bitch, I'm stylish.
ไปครับ ขอ bet 20นะครับ
Glock talk, big t-shirt, Billie Eilish. Watch on my wrist, but I want that diamond.
มา ว่ะพระราชามาว่ะ
Niggas talk crazy when I pull up in sight.
อุ๊ย combo ไหมจังหวะนี้ครับ
Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish.
combo ไหมจังหวะนี้ครับ
Glock talk, big t-shirt, Billie
เจ้าหญิงเจ้าชาย มา 4,300คุณผู้ชม
Watch on my wrist, but I want that diamond.
ยัง ไปต่ออีก 1,200 อุ้ยรู้ เรื่อง
Niggas talk crazy when I pull up in sight. Ay, mile high, fuck up first class, I'm the pilot. Put it in perspective.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ แนะนำสล็อตเว็บตรงที่รองรับระบบ truewallet นะคุณผู้ชมวันนี้เราทุน600นะครับ เราอยู่เกมพระพิฆเนศจากค่าย PG นะคุณผู้ชม เปิดหัวมาขอ bet น้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ bet 5 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เริ่มต้น bet 5 บาทนะครับมาดูกันว่า เว็บใหม่ยูทใหม่ครับกับ OMG Slot นะผมจัดไปก่อนครับซื้อ free spin bet 5 บาทนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมาไล่ bet กันให้ดูนะครับ ซื้อ free spin bet 5 บาทนะครับ375 scatter 5 ตัวเรียบร้อยคุณผู้ชม จบคลิปนะครับจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรู้กันนะคุณผู้ชม มาครับเริ่มก่อนเลยครับ free spin 10 ครั้งนะครับกับ OMG Slot ครับเว็บที่รองรับระบบ truewallet นะครับ1 บาทก็ฝากได้นะและที่สำคัญนะครับ เล่นได้ทุกระบบมือถือนะครับ combo ชุดแรกครับก็จัดไปก่อนเลยครับเบาๆครับคุณผู้ชม combo ชุดแรกจัดไปเบาๆก่อนเลยนะ465ครับโอ้โหพระพิฆเนศวันนี้ครับเริ่มต้น bet น้อยๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาสูตรไล่ bet ให้ดูนะครับ ยาวไปครับยาวไป ก็ใครที่กำลังมองหาเว็บใหม่คุณภาพดีนะครับ ฝากไว้เลยแล้วกันนะครับกับ OMG Slot นะจ๊ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมยอดฮิตนะครับจากค่าย PG นะคุณผู้ชม พระพิฆเนศครับอีกหนึ่งเกมในตำนานนะคุณผู้ชม combo อีกชุดครับ220ครับก็วันนี้มาเอาใจสายทุนน้อยนะครับใครที่ รับชมรับฟังก็อยากตามครับรู้สึกหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สมัคร user ฟรีนะครับไม่ต้องฝากก่อนนะคุณผู้ชม เว็บใหม่ยังไงก็ปังนะครับ หน้าเว็บก็น่าเล่นนะคุณผู้ชม อยากให้ไปดูกันก่อนครับไม่เล่นไม่เป็นไรนะวันนี้มาแนะนำนะครับเพราะว่าผมเจอเว็บเอเจนต์ที่มาหลอกก็เป็นเว็บตรงครับเจอมาเยอะนะคุณผู้ชม สุดท้ายแม่งล็อกยูทครับ ล็อกยูทไม่เท่าไหร่ครับเล่นยังไงก็ไม่แตกนะคุณผู้ชม จนได้มาเจอเว็บจริงเว็บนี้ครับเว็บตรงเว็บนี้ครับ OMG Slot นะครับคุณผู้ชม จัดไปก่อนเลยครับ ไปสูตรไล่ bet เลยนะคุณผู้ชม ไปครับขอ bet 20นะครับ มาว่ะพระราชามาว่ะ อุ๊ย combo ไหมจังหวะนี้ครับ combo ไหมจังหวะนี้ครับ เจ้าหญิงเจ้าชายมา 4,300 คุณผู้ชมยังไปต่ออีก 1,200 อุ้ยรู้เรื่องครับคุณผู้ชม combo ชุดเดียวจังหวะนี้ครับ ไม่ต้องง้อ free spin นะคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้ผมจบคลิปเลยนะครับ กะจะหา scatter หน่อยครับวันนี้ไม่ต้องหาแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนทุกท่านครับ